Okay, about today game we have a lot of player injury. You worry about this situation or not about today game?
No, of course, we need, normally we have one basic team, but by the injury, by the yellow card, so we have to give chance to the young boys because they also play not much about the minutes.
อือฮึ
And this is, of course, will be not the same
อือฮึ
because it's a different players, but I believe that we can do a good game.
อือฮึ
Of course, it will be tough game, because they also, the opponent cannot lose, and we also don't want to lose.
ครับ
Even we have young boys, we try very hard to do our 3 points.
ครับก็โอเคคือจริงคือจริงๆเราก็อยากได้ทีมเป็นทีมหลักที่ลงเล่นนะครับแต่ว่ามันก็มีนักเตะเจ็บนักเตะแบนก็ไม่ได้กังวลอะไรไม่มีปัญหาแต่ว่าเราก็จะมองให้โอกาสนักเตะที่เป็นดาวรุ่งแล้วก็นักเตะที่ยังไม่ค่อยได้ลงเล่นมาทดแทนกันแล้วก็แน่นอนเกมนี้มันก็เป็นเกมหนักอยู่แล้วเพราะว่าทางชัยนาทเขาต้องการชัยชนะเพื่อความอยู่รอดทางเราก็ไม่ต้องการแพ้เราก็อยากได้ชัยชนะเพื่อขยับระดับที่ดีขึ้นไปแต่ว่าการที่เรามีนักเตะที่เจ็บแล้วก็แบนเยอะเนี่ยมันก็ทำให้ความ balance ของทีมมันเปลี่ยนไปแต่ก็เชื่อว่าเด็กๆหรือคนที่ลงไปก็จะทำงานได้ดีก็โอเคครับก็เป็นเกมหนักอยู่แล้วก็หวังว่าเด็กและนักเตะที่ได้รับโอกาสลงไปก็จะทำงานได้ออกมาดีครับ
แล้ววันนี้ชัยนาทเขาต้องการ3แต้มโค้ชมีแผนรับมือยังไงบ้างครับ
Okay, sure. Today China he need the point, the win 3 point for not relegate. How about you for play with them today?
We do our job. We have some difficult to make the team to put in the field, but our idea is always we win the game. So with big, big players or young boys, we try 3 points that the same.
ครับก็โอเคมันก็เป็นสถานการณ์ที่ยากบางสถานการณ์เฉยๆไม่ได้สำคัญอะไรก็เราก็จะเล่นตามแท็กติกตามแผนของเราเหมือนทุกๆคนที่ลงมาเล่นก็จะเล่นเหมือนเดิมตามที่เราต้องการก็ ลงไปเล่นทำงานให้หนักแล้วก็เก็บชัยชนะแค่นั้นนะครับ โอเค the right question you the same you talk to fan.
Okay. I want the fan come to watch the game because this also make a good incentive for the young boys. So we believe that when the fan club come, our players grow up in the game. So I ask the fan club to come and cheer and help the young boys to win the game.
ก็อยากชวนแฟนบอลมาดูครับมาให้กำลังใจนักเตะดาวรุ่งของเรา แล้วก็เวลาแฟนบอลมาเชียร์มากันเยอะๆเนี่ย มันทำให้พวกนักเตะของเราที่ลงไปนักเตะดาวรุ่งหรือนักเตะที่ลงมาเล่นวันนี้เขามีกำลังใจแล้วก็เป็นแรงดึงดูดใจแรงบันดาลใจให้เขาได้โชว์ผลงานออกมาดีแล้วก็เขาเชื่อว่ายิ่งแฟนบอลมาเยอะเท่าไหร่ยิ่งทำให้นักเตะของพวกเรามีกำลังใจแล้วก็จะทำผลงานออกมาดีฉะนั้นเขาก็เลยอยากจะเชิญแฟนบอลมาดูพวกเรามาให้กำลังใจพวกเรากันเยอะๆครับก็แค่นี้ครับวันนี้